สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ แอปเงินกู้นะคะพี่ ฉับไว มงคล kk อีเกิลเครดิตนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Easy หรือ Instant Ingot นะคะ แล้วก็สินเชื่อแมวเหมียวตอนนี้ไม่มีใน Play Store นะคะพี่นะ ไม่มีใน Play Store แล้วพวกพี่จะทำยังไง บางคนอยากจะจ่ายคืน บางคนอยากจะไปกู้ใช้บริการแอปเดิมนะคะ แต่ไม่มีใน Play Store แล้วคุณจะทำยังไงนะคะ โดยตรงนี้นะคะเข้าไปที่ Google นะคะ สมมุติว่าคุณอยากโหลดสินเชื่อฉับไว คุณต้องใส่คำว่า APN ด้วยค่ะ สินเชื่อฉับไว สินเชื่อฉับไว APN นะคะ แล้วกดโหลดได้เลย มงคล APN นะคะ กดโหลดได้เลย KK แล้วก็เขียนลงท้ายด้วย APN ด้วยนะคะ หรือไม่จะเป็น Instant Ingot ก็เขียน APN นะคะ ให้เขียนคำว่า APN ตัว A N มด แล้วก็ตัว P P แพนนะคะ แล้วก็ตัว N N นะคะ ข้างหลังทุกครั้งที่คุณจะดาวน์โหลดแอปพวกนี้ ให้คุณไปพิมพ์ใน Google นะคะนะแล้วใส่สินเชื่อฉับไวอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณจะกู้ฉับไวแล้วก็ใส่ APN ไปด้วยนะคะ มันถึงจะมีมันถึงจะขึ้นมาให้นะ ว่ามันอยู่ว่ามันถึงจะขึ้นดาวน์โหลดให้ แต่คุณไปพิมพ์ใน Play Store แอปพวกนี้ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีใน Play Store แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากบิดนะคะ ใครสนใจที่อยากจะบิดแล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะแบบว่าโดนประจานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้สามารถปรึกษาส่วนตัวได้นะคะ ปรึกษาส่วนตัวมีค่าใช้จ่าย หนูจะพูดแทบทุกคลิปนะคะ พูดแทบทุกคลิป พูดแทบทุกไลฟ์นะคะ และหนูก็จะพูดทุกคลิปทุกไลฟ์ด้วยนะคะ ปรึกษาส่วนตัวนะคะ ID Line 092 646 3351 ค่ะพี่ ID Line อีกครั้งนะคะ 092 646 3351 นะคะ ตรงนี้หนูจะช่วยในเรื่องเนี่ยไม่ให้ประจานโดยตรงเลยนะคะพี่ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้นะคะพี่ ติดต่อหนูติดต่อผ่านไลน์เท่านั้นนะคะพี่ ตรงนี้ที่เบอร์ที่หนูให้ไปเมื่อกี้ไม่ใช่เบอร์โทรนะพี่ เป็น ID Line นะคะพี่ สนใจสามารถพูดคุยหรือทักปรึกษาส่วนตัวได้นะคะ โดยปรึกษาส่วนตัวมีค่าใช้จ่าย เรามาตกลงค่าใช้จ่ายกันหลังบ้านเอาเพราะว่าขึ้นอยู่ที่แอปความยากง่ายนะคะในส่วนตรงนี้นะคะไม่ต้องจ่ายนะคะพี่ ไม่ผิดกฎหมายนะคะพี่ แล้วก็ไม่ติดเครดิตบูโรไม่ติดบัญชีดำอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นพี่นะคะ สามารถบิดได้เนาะในส่วนตรงนี้นะคะไม่ต้องไปกลัว ไม่มีการตามถึงที่บ้าน ไม่มีการตามถึงที่ทำงาน ไม่มีการตามไปทำร้ายหรือตามไปตามที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้านตามสำเนาบัตรประชาชนแน่นอน1,000,000%นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ ถ้าชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องไม่สนิทบิดให้หมด channel ทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ